สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุภูทุกคนเด้อพี่น้อง มาพบพอกับสาวหนามพี่น้องป้า <laughs> คุกหมักใหญ่ๆพี่น้องทั้งคกทั้งสากหมักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย พอเวอร์มาในนากล่องอีกแล้วพี่น้องป้าเติมมึงในทองสาวหนามกินอิ่มนะบ่แม่นม่านเด้อพี่น้องเด้อสาวหนามอ้วนแบบตุ้ยหั้นนะบ่แม่นได้ม่านนะยังบ่ทันม่านพี่น้อง มื้อนี้สาวหนามกาสิมาตำข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อยายนางพี่น้องเตรียมจะแกงหน่อไม้นี่นี่ ป่าไปหาหน่อไม้มาเสาร์นี่กำลังต้ม ต้มแล้วฮะกะสิแกงกินตอนเที่ยงกินฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย เนาะเดี๋ยวเฮาสิมาตำข้าวเบื่อซะก่อน ทั้งนี้เฮาสิบ่ยี่เอาได้พี่น้องเฮาสิตำมันจังแบบมีความ นัวนะพี่น้องตำบดเอาบ่บ่ได้ยี่น้ำเอานะ สิแกงหน่อไม้แล้วก็สิใส่บักอื้อ เนื้อมันนะ
ฟักทอง
เรือหมากฟักทองอยู่บ้านท่านาเอิ้นบักอื้อเด้อพี่น้องเด้อ อู้บ่ได้ถ่ายวิถีชีวิตแบบนี้ให้พี่น้องเบิ่งกันล้นเติบเลยเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆคนก็ว่าสนามเอ้ยถ่ายชีวิตให้เบิ่งแน่แม่นสินั่งเว้าอยู่หันพี่น้องก็สิถ่ายปรับปนกันไปเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายวิถีชีวิตแน่แล้วก็ถ่าย อันนั้นแน่เนาะ เฮาสิมาตำข้าวเบื่อยานางก่อน แล้วเฮาจะสิมาแกงกินตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย ตำข้าวเบื่อนี่ต้องให้มันแดกๆพี่น้องให้มันละเอียดนะ สั่นแล้วมันสิเป็น แยะๆเป็นกลาง
ล่างล่างนี้ล่าง มันจะโยดมันของเรา เราหาเป็นนี่
อยู่ คนหาเป็นก็เป็นมันต่างได้ หาหน่อไม้ยามแลงนี่พี่น้องถ้าผู้ใดหาบ่มานหรือบ่เป็นเนี่ยก็บ่ได้ได้ปีนี้นะ ปีนี้นะพี่น้องกำลังหาหน่อไม้เทื่อนึงปีนี้นะตกมาปีนี้นะ ก็ฝนมันก็ตกค่ำแน่แล้วมันก็พอได้นะพี่น้องพอได้กินอยู่บ่ถึงขั้นว่าได้ซื้ออยู่บ้านนอกเฮานี่ก็ถือว่า หากินแบบธรรมศาสตร์พี่น้องยามนี้ก็หาปูหาปลาตึกปลาตึกหยังน้ำน้องด้วยกินหน่อไม้หน่อแมงไปหั้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะตามตามบ้านนอกเฮานี่ล่ะ แต่ว่ามันก็ อบอุ่นดีพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อย่างน้อยเฮาก็บ่บ่ได้ห้องเช่าเขาซื้อคือคนอยู่เมือง ไปทำงานอยู่ประเทศไทยเพิ่นกา หน่อไม้นี่ก็ต้องได้ซื้อได้พี่น้องเอ้ยมันบ่มีหม้องหาหั้นน่ะ คือบ้านเฮานี่พอมีหม้องหาตามห้วยตามห้อง
ใช่พริกพร้อมกัน
แอได้ได้ เสื้อเดียวคือเอเออาร์อาร์ได้
อ้า สิตกงูแล้วได้
กุ้ง
เอาบอกนิดกัน
นี่ กำลังขางขึ้นพี่น้องโอ้ยโทรศัพท์สาน้ำก็หอนพี่น้องเอ้ยใส่งามสิบ่ได้แล้ว นี่ หน้าตาเพิ่น
น้องไม่พาแกงหน่อไม้ก้อนตก
หน้าตาเป็นไงพี่น้อง เป็นตากินบ่ เดี๋ยวให้ป้าเพิ่นปรุงก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า สาวน้ำกา ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกพี่น้องเอ้ยต้องจกอันนี้ไห้เด้อพี่น้องมันจังสิเป็นปลาแดกที่แบบว่าไข่ออกเนี่ยอู้กินนี่ ขามคนช่องหมู่บ้านพุ่นจักว่า ถ้าผู้ใดบ่กินปลาแดกก็ แม่นแต่ว่าสำหรับเฮานี่ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกหรือว่าปลาล่า ทำอาหารปรุงอาหารก็ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้แท้ๆตัวคันขาดตัวนี้ไปถือว่า บ่แซ่บเลยนะ ฮะแถมด้วยปลาแดกปรุงบาทนี่เพื่อให้มันกลมกล่อม แถมปลาแดกปรุงลงไปพร้อม เป็นนัวใส่น้ำหลังติ เกลือได้ใส่ได้บ่ ใส่แกงหน่อไม้ก็สิใส่เกลือใส่ปลาแดกพี่น้อง ใส่เกลือใส่ปลาแดกไว้ว่าถ้าเฮาสิปรุงเฮาจังใส่แป้งนัวน้ำดัง ใส่เกลือลงไป ขลุ่นขลุ่นบาดนี้ให้มันฟดบาดนี้ หน้าตาอาหารทำมันนี้ถือว่าสุดยอด เดี๋ยวรอให้มันฟดก่อนเด้อพี่น้องเด้อบาทนี่ให้มันฟดบัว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 ก่อนบาทนี่นะ ใส่อาหารใส่เครื่องเคียงมันก็บ่มีหลายหรอกมีหมักอื้อหมักบวบพี่น้อง เพราะว่าเครื่องแกงเพิ่นมาขายมันบ่มีมื้อนี้ ถ่ายคลิปก็จนบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันห่อนแห้ง เหล่งปึ้งออกก็จนบ่เห็นหยังเลยโอ้ยพี่น้องไว้ใส่พี่น้องเบิ่ง นี่ตอนนี้ก็ถือว่าได้ทีแล้วฟดปวกปวกปวกแล้วกินหอมกลุ่มๆแล้ว หอนเลือกเกินจนเฮ็ดหยังกันยาก นั่งอยู่ในไฟบัดนี้แห้งเหือบ่ให้เว้า นี่ ฟังเสียงฟดของมัน บัวบัวบัวอยู่ เกือบสิได้แล้วเนาะ นี่โอ้
เราอื้อซุปก็เอาโอกินแล้ว
ย พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อไก่สิสุกแล้ว ไก่สิได้ใส่ผักคะแล้วบาทหนึ่งพี่น้องเอ้ย ปรุงลงมากินตอนเที่ยง ตอนนี้ก็ประมาณสิบสิบสองโมงย่าง กินข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงพร้อมกันไปเลยมื้อนี้ อาหารแซ่บ
กินของเขาอีกแล้วนะซุปเขา อ่ะยังแข็งจะได้อยู่
บ่ได้ต้มต้มอยู่แล้วเนาะ รอให้มันอื้อสุกก่อนพี่น้องเอ้ย
อ้าวดินลงมาใส่กันมาใส่น้ำก็ได้
บ่มีผักสะแงงอ่อนแล้วเนาะ บ่ได้ใส่ติ ใส่แต่ผักขาได้แล้วเนาะ
แต่ราคาก็พอแล้วมันบ่มีก็สิซื้อเครื่องแกงผัดบ่มี
ผักสะแงงบ่ได้ใส่พี่น้องเพราะเฮาบ่ได้มีเฮาบ่ได้ซื้อรถอีหลุมพุ่มพวงมาไว้ซื่อๆเพิ่นบ่ได้เอามาขายปกติเพิ่นก็เลาะขายคุมื้อแต่มื้อนี้บ่มี
รอให้มันอื้อจุกจังน้อยก็ได้ล่ะ
โอ้อือฮึอือฮึมีเห็นขาวหุงพอ
มามาพี่น้องมา พ่อเมื่อกี้นะเบิร์ดจังเอาไหม
สบายดีนะแพ่ง
สบายดีก็ในนั่งกับเจือในลูก
ถูกครับหรอ
พอป่ะ
เมื่อกี้ก็สิกินข้าวหุงสบายลูก
โดยนะลูก
กินกับหยัง
แกงหน่อไม้นะลูก
แซ่บบ่ ฮ่าบ่ทันได้กินว่าแซ่บเลย อู้ลูกชายเขาเพิ่นก็สิกินข้าวกับแกงหน่อไม้
ไปเอายับข้าวลูก เบิ้งกี้แม่ถึงย่อยับข้าวไปแบบนี้
ยับข้างในลูกมันสิตก
อ้าวบัดนี้ มาเด้อแม่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
มามาพี่น้องมา
เมื่อกี้ก็หันหน้าใส่ได้ดอกหันหน้าตักใส่ได้ไหมดอก
มาแม่ใส่ให้
อ่าเตยกินหอนข้าวหุงบาทนี่
พี่สิเอาหน่อไม้บ่
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินหน่อไม้ตอนเที่ยงแซ่บๆกินกับข้าวหุงบาทนี่
เอาบ่มาอื้อนี่
นี่
อ่ะ
ข้าวหุงแกงหน่อไม้
มามาพี่น้องมา
อาหารสุดยอดมานี่
อ่ะกินบั่น
แม่ลูกชายสาหนามก็กินเป็นนะ แซ่บบ่ละ กินให้แม่เบิ่งดู
สดใส่พริก
เฮ้ ยแสบแห้งเนาะ สดไหมลูก เสื้อเหลืองไงจะเห็น
เบิ่งซีมึงก่อนครับมึง มามาพี่น้องมา
แสบเกิน มาเด้อเอิญพี่น้องมากินข้าวในติกี้
อืม
เอิญลุงป่ากินข้าวแน่กินข้าวเด้อนะแม่ กินข้าวน้ำทุกที่เด้อนะแม่ ทุกที่กินข้าวได้นะแม่แกงหน่อไม้
ข้าวได้
เดียวอยู่ถึง
เหลืออยู่เด้งมัน
เอิญลุงกินข้าวนะแม่ลูก กี้ เอิญลุงกับยาให้มากินข้าวไป ลุงเวียงหั่นนะ
อ้าวแม่เวียง กินข้าวเด้อแล้ว ย่าเอ้ย ห้องแม่ย่ากันนะ
เอิญยานะแม่ลูก
เสียย่านะลูก ห้องนะแม่ ไปกินข้าวเด้อ
เอิญพ่อโอ้พร้อม กินข้าวเด้อ
กินข้าวเด้อมาละ อ่าผู้ผู้น้องอะไรเนาะ
ฮะ บ่อยู่ก็เอิ้นละทั้ง โทรโทรโคงเลยดอก <laughs> มามัมมัมเด้อนั่นล่ะ มัมมัมนะอีทูทูเด้อฮะหมอเด็กนางปลาหลากนำโกนพ่อเพิ่นอยู่ หมอเสือเด็กย่างปลาหลากหมอเสือเด็กนะ สาวนุ่นนิดใหญ่เป็นสาวได้บาทนี่ โพโบมาอีกบาทนี่เอาผัวได้บาทนี่ กินข้าวสองสามคนกับแกงหน่อไม้ กินคนละเทือ โอ้กินข้าวใหญ่แต่เฮ้ย อ้าติดเตอ ตู้ที่กินข้าวข้ามใหญ่แท้ อุ้ย แสบบ่ลูก แสบบ่ ฮ่า
อืม
แสบแสบแสบ มาเด้อมาเด้อ พี่น้องเอ้ยกินข้าวตอนเที่ยง
จักจะได้ป้าว่าสิขึ้นมา
กินน้ำกันแสบแสบแสบพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาหนามทองสวนแห้ง โป๊กลงก่อนค่อยสิว่า
มีน้องลองทูเนาะ
หน่อพักกระอมพักค้าเนี่ยต้องกินไม่ช่วง กินลูกสนใจอืมทุกที่ก็กินแกงใหม่ ทุกที่ก็กินเพชรได้ด่ะ อืม อืมจักกินได้ไหมลูก ไงไว้เมื่อกี้ไงเมื่อกี้ไปกรุงเทพได้บ้านน่ะ ไปหาเงิน
น้ำ
เอินเอินเอินลูกมากินข้าวเด้อ เจ็ดนาทีกี่โมงจะลูก พี่
หล่าแพ้ในก้นน่ะเช็ดมูกนะลูก
โอ้ เก่งอะไรแล้วพี่
พ่อจะเอาน้ำมาขวดให้
อืม
กินสร้างให้น้องก่อน
อือฮึ เฮ้ยพี่มากินข้าวเด้อ
กินข้าวครับ
มันคือขากล้องอายลูก
มาเร็วกินข้าวมา
มากินข้าวพี่ขึ้นมานะแม่พี่
มาแล้ว มา แต่งานก็อาย
หรือว่ามันคือหอนแท้
โอ้มาน้ำเลย
บ่ได้ไปชีข้าวเต็มนี้
เออมันร้อนไปอ่ะ
คนนี่หอน ลงมา
ขี้มูกมันย่อยตื่นอยู่แบบยุกเถอะ หมอรายวันหมอให้หัว
อืม
ป้าเติมหมอโหลดเข้ามากินข้าวหุงหลายแต่สิเบิดบ่แบบนี้ ไอ้สัวกระ
เจ้าให้ผู้ชาย
หมอมีจอก
ปุนดิ
ไปนั่นดิ
แล้วดอก
สัวกระปุ
หมอบัดทอกมาแล้ว
อิ่มละ
ยังเอาขี้มูกมาทาเปยจอกหายังบ่ให้
สัวกระปุนผู้ใดจะสัวถั่วยาขาวแห้งซะเนี่ย
ฝากกับคุณนี่ครับ
อ้าวนะซื้อในอิน
นั่น แล้วไล่แล้วไล่รถเพิ่น เพราะว่าเราสิไปเก็บอันผักค่าแล้วมันแล้วไล่ไปซื้อกับปุ้น
เราไปซื้อกระปุนอยากกินข้าวแห้งจานนี้ก็กิน
น้องดักกินกับ
ต้ม ต้มมีน้ำหมอโหลนนะ
ชูเว้าพักเข่าปลายนึงห่วย
ด่าขึ้นไปตรงนี้
อยากอยู่ได้แจวเอิญสัวมานะ
มึงไงอ่ะ
เอาไง
มึงไง ก็ไปหามือนะ นี่พี่น้องเยิ่มเยิ่มเลยข้อนหม้อ
มาน้ำมาละ
เอาโม่
มาแสบๆมาแสบๆกินหลายคนก็แสบตอนเที่ยงนะ กินหลายคนก็อร่อย
เอาพวกข้าวเช้าไหม
ทำมาคงไหม
กินได้มึงบอกกินบอกแกงไหม
อืมน้ำท่านยาก
ผู้แค้นสโลมน้ำก็มีนะขี้กินข้าวก็ได้
อ่ะพี่มาพี่มาพี่
มาหมดเลย ผู้แค้นสโลมก็มีวันนี้ผู้กินข้าวก็มีมีหลายส่วน
ข้าวผมเยอะค่อยๆ
เออ
เฮ็ดหลายคืนซะบ่
ไหลคืนน่ะเด้ฮะ
งอกันไว้ไว้
ยังอยู่
เดี๋ยวเงี้ยเงี้ยนะ
มาไว้เมื่อกี้นะ แมวพูมาเร็ว
พูดอะ
มันสิไปเอา
มาเด้อเด้งเอ้ย
ข้าวนะ
หนามีทั้งผู้ไข่ผู้นาวพร้อม ข้าน
กินข้าวลายแห้ง
โซ่
เอาตะกี้มันก็มีอยู่ห้อง
กินข้าวหุงก็แกงหน่อไม้ก็กินแสบแห้ง
เอามาถ้วยนะสิได้เอา
มาเด้อกินข้าวเด้อ
เอาบ่ หืม
เอาไปละ
เอิ่นกันมากินพี่น้องเอ้ย เอิ่นกันมากินข้าวกับแกงหน่อไม้
เฮ้ยบอกอี เออมันคือแต่นะ ของมาทางนี้เนาะ มาป้าขึ้นมา
วัดเลย
ละถ้วยกับมีอยู่ได้
คนมีทั้งภูเขาสโลปมีทั้งเล็กหน่อยลินคิลินหั่นน่ะ น้องทู่ๆลินคิลินอยู่น่ะ
เดี๋ยวบักอาร์ต
ทู่ๆก็นางเดีย
เอาให้ก้อยแน่ทำมองนะ
กี้เอ้ยกี้ ทู่เดียเอ้ย สบายดีได้ละ ปินหนามาใส่กล่องทำไมทู่ที่น่ะ
วิวไปอันเอาเนาะ
เอ๊ะโบเก่งใส่น้องเดียซะเนาะสบายดีได้ไหม
สบายดี
เออเมื่อกี้เห็นยังลูก เห็นดินทรายบ่ลูก
ข้างอันถ้วยแล้วนะ
โอ้พากันดินอยู่เด้ออย่าดื้อเด้อ
ลูกว่าตีนก้อยอัน
อย่าตีกันเด้อ
ตาหรือไม่ว่าทุบเอา
เออเห็ดไข่หนูไข่แมวอยู่เด้อ
ปลาเห็นเป็นปลาวัวควัน
ในบรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ บรรยากาศฮ้อนฮ้อนเลย
ตกกระตั้งห้วยกับตอนมาหาในครัวนะในหน้าลูกว่านะ เข้มลึกลึกว่าตีนก้อยเข้ากับตา
ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งในกกลำไยยากะเป็นดอกแต่ว่าบ่จับจักหมากเลยเป็นดอกหลายดาย
ปลาไปเห็นนั่นเลยท่าน
นี่
ลูกไว้ไว้แต่ฮุบหรือไม่
แลดกะกะแถะพี่น้องจนมาออกกะออกจากเฮือน นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ วันที่หาเมษา ลูกชายสาหนามวิมองสิไปแล้วลินขี้ดินอยู่ โอ้ โหเมื่อกี้เห็ดเพียงละ
ลิ้นดินเปียก
ลิ้นลิ้นเปียกใช่ไหมลูกโอ้ลูกชายสนามลิ้นลิ้นเปียกใช่ไหมเห็ดไข่เตาลูกเห็ดเป็นอะไรลูกเห็ดดู เห็ดไข่เตาลูกเห็ดเป็นบ่
ดินเปียกเฮ็ดบ่ได้
ก็ลิ้นเปียกแล้วจะเห็ดได้ลูกเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ยสาวน้ำกะไปเบิ่งวิถีชีวิต สาวน้ำอยู่แต่น้ำหมูลูกแต่ละมือพี่น้องนั่งเฝ้าว่าอะไรเบิ่งในข่าวในข่าวคือว่ามีคนมาจับเด็กๆเด็กน้อยก็เฝ้าแต่ลูกพี่น้องเอ้ยเตาลีว่าให้เฝ้าลูกให้มันกลุ่มเด้อเพิ่นว่า ให้มีลูกผู้เดียวหั่นน่ะ
เททิมเททิมเททิม
นี่ก็เป็นสาวเดียเนาะพี่น้องเนาะให้
เขาเฮ็ดเป็นไข่เต่า
พากันดินอยู่หั่นน่ะ
ไข่
ทุกที่ใหญ่ได้สามปีปลายเลยเด้อพี่น้องเด้อสามขวบแหละก็โอเค พี่น้องโอเคจะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องมาให้กำลังใจสาวหนามในเด้อพี่น้องเด้อ ฝากให้กำลังใจในขอลาโตไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีสบายดีนะน่ะพากันยกมือสบายดีนะ น่ะสบายดีกล่องก่อนสบายดีนะ
ดี
ทุกที่เด้
สบายดี
ทุกที่นะสบายดียกมือสบายดีก่อน
สบายดี สบายดี
เออสบายดี